มาวันนี้มาดูการทำชาสมุนไพรกันนะครับ สมุนไพรโบราณครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับ ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันตอนนี้ สองหมื่น กว่าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะมาต้ม ชาสมุนไพรดื่มกินนะครับ อันนี้คือส่วน ประกอบมันนะครับ นี่ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะมีใบกะเพรานะครับ แล้วก็ข่า แล้วก็ไอ้นี่หัวกระชายครับ เดี๋ยวเอามาต้มนะครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาลงไปต้ม ต้มเคี่ยวไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เอามา กรองกินน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน จะได้เอาส่วนประกอบนี้ใส่ลงไป วันนี้ต้มกันกลางคืนเลยนะครับ ต้องรีบต้มมากินนะครับ กันไว้ก่อนครับ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี มาเดี๋ยวมาดูหม้อกัน อันนี้หม้อเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวจะเอา สมุนไพรไทยนี่ใส่นะครับ นี่เอาใส่รวมกันเลยนะครับ เอาไหมกล้องมาดูในนี้นะ กล้องมาดูในนี้ เดี๋ยวใส่รวมลงไปเลย นี่ครับ ใส่รวมลงไป นี่นี่มาเดี๋ยวกล้องมานี่ก่อน นี่นะครับ ใส่รวมลงไปนะครับ ต้มไว้เงี้ยยี่สิบนาทีนะครับ ชาสมุนไพรครับ เดี๋ยวอีกยี่สิบนาที มาดูกันครับ มาดูน้ำ ชากัน เดี๋ยวยี่สิบนาทีเจอกัน อ่าทุกคนหลังจากผ่านไปแล้วครับ ต้มไว้ยี่สิบนาทีครับ ทีนี้มาเปิดหม้อดูกัน นี่กล้องส่องนี้ครับ กล้องส่องมาตรงนี้ นี่จะเปิดหม้อให้ดู นี่แหละครับทุกคน น้ำชาสมุนไพรครับ นี่เดี๋ยวตักมา ใส่แก้วลองกันเลยครับ ช่วงนี้สมุนไพรอะไรว่าดีนะครับ ก็หามาลอง กินกัน กันไว้ก่อนนะครับ โควิดมันช่วงนี้มันระบาดหนักครับ กันไว้ก่อนครับ นี่แหละครับ ทุกคนน้ำชาครับ ชาสมุนไพรครับ ไปลองทำทานกันดูนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ดูหน้าตามันนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่น้ำชานี่ หอมครับ หอมสมุนไพรไทยครับ ไม่ไม่ได้ลองชิมครับ มันร้อน เดี๋ยวไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยกิน มา เดี๋ยวมาลองชิมซะหน่อยครับ เมื่อกี้มันร้อนครับ เดี๋ยวเป่าซะหน่อย ลองชิมดูนะครับ หอมนะครับ หอม กลิ่นใบกะเพรา แล้วก็ข่า แล้วก็กระชายนะครับ เด็กๆก็กินได้ครับ สุดยอดครับ สุดยอด ไปลองดูครับ ไปลองดู เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ โชคดีครับทุกคน